สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้
นี่ไง
ดูสาวเจนมาช่วยแม่
อันนี้แม่นับแล้วอันนี้นะ
เฮ็ดใบโพครับเฮ็ดใบโพ
เห็ดใบโพนะคะ แม่ก็ ขายทุเรียนด้วย ว่างจากขายทุเรียนก็ทำใบโพขายนะ
นี่นะเห็นไหมหนูสอดก้นไอ้เข็มแม่ตัดแล้วแหละตัดรูมันปุ๊บหนูก็แย่ลงไปสองอัน หัดทำไว้เผื่อวันข้างหน้าไม่มีอะไรทำก็เป็นอันนั้นของเราได้ นี่นะอันนี้ก็คือเสร็จ อันหนึ่ง นี่หนูมาจับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยที่อันพิมพ์เสร็จ
อ๋ออันนี้คือ วิธีการทำ
ปุ๊บใส่ก้นมัน
ใส่ก้น
หนูสอด
สอดสองอันบ่
จ้ะสองอันแล้วก็คือเสร็จ
เป็นบ่น้อสาวเจน ตอนนี้แม่
อันนี้มันง่ายอยู่อันนี้นะ
นี่
ก็ทำ
ได้แล
ใบ้โพขายด้วยนะครับ
ว
ต้นโพเงินโพทอง
นี่ โพเงินโพทองนะ
เดี๋ยว เห็นหุงมาเนาะสาวเจน
ใส่เอามาเบิ่งดูหนานแล้วแล้วนะสาวเจน
นี่
บ่นั่นน่ะตัวทองทอง
อันนี้แค่ใบมันอันนี้เรา
ไหนอ่ะ
ใบเขาสั่งอันนี้นะ
โอ้ได้แล้ว
ยังไม่เป็นต้น
นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณ100ใบ100ใบก็ประมาณจะบาทไหม
26 บาท
26 บาทนะครับ อันนี้คือ26 บาท กว่าสิแล้วครับอันนี้ 26 บาท
เขาสั่ง อันนี้เฉพาะใบมันอย่างเดียวยังไม่ได้ขึ้นต้น
นี่ครับ26 บาท
นี
สั่ง่ทำใบ 25,000
อันนี้
25,000
25,000ใบ
ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์
อันนั้นไม่พิมพ์
เราก็ทุบ
เอ้า
ไม่ขั้นตอนมันต้อง
ไม่
มีอย่างนี้ก่อน
อันนี้เราก็ทุบอย่างนี้นะครับนี่
นี่จะให้พีมาวาด
ทุบ
มันไม่ได้ง่ายๆไหน ไม่ได้ง่ายนะละลูกเอ้ยต้องกระดาษมาก่อนมาต้องวาด เอากระดาษออก5 แผ่น
เขาวาดรูปลิงได้บ่แม่
อ่าวาดรูปลิงก็ได้
นี่เขาก็วาดเอานี่ใส่
วาดรูปลิง วาดรูปลิงก็ได้ลิง
แล้วก็วาดวาดวาด
อ๋อ
กะกี่เซนกี่เซน ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆได้
อืม คนได้ร้อยไทย
แปะนะครับ เป็นรูปหัวใจผัดออกมาก็เป็นใบโพธิ์ เงือด
เงินบะ
นี่สินค้ากำลังทำครับ
นี่มันอันนี้นับมานับเป็นละร้อยมัดละร้อย
ตอนนี้ แล้วก็มี ทุเรียนด้วยโอ้โหหอมอุยหุยเลย น่ากินมากเลย
I love you บะ
อันนี้ยังไม่สุกนะครับน่าพรุ่งนี้น่าจะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอดีขายเนาะ พอดีขายนะครับ
ทุเรียนถวายทุเรียนอันนั้น
มาดูสาวเจนทำต่อนะครับ
นี่ สาวเจนก็เห็ดเป็นอยู่เด้อ
สาวเจนสู้ๆจ้าห้อยเลยจ้าห้อยเลยห้อยเลย
เออสิห้อยอยู่จ้า
4 6
ชึบ ชึบ ชึบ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 สาวเจนว่าเห็นหง
โอ้ยตายตาย
เห็นหงคืออะไรลุง
แม่ต้องสั่งอันนี้ด่วนมันเหลืออยู่ 1,400 ตอนนี้
นี่
อันนี้แม่ก็
1,400
เขาสั่งเยอะมากเลยนะครับ
เหลือ1,100
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น
25,000โห
กฐินผ้าป่าด้วยนะครับ
ไม่เออ 25,000
เขาก็เร่งรีบเขาอยากได้มากเลยครับ ก็ต้องเร่งทำหน่อย
ได้ปวดหลังปวดเอว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปขาย
ปวดหลังปวดเอว
ไก่ย่างปลาเผาแล้วครับวันนี้ก็มานอนบ้านแม่หนึ่งคืน
ไก่ย่างปลาเผา
หลังจากนั้นเราก็ไปนอนอยู่ที่ร้าน รับรองครับคักนอนอยู่ร้านครับ
ไป อันนี้ก็ตากแดดตากลมตากฝน
นอนก่อน
เราจะไปสวีทกันครับ เพราะว่าเรามีเต็นท์แล้ว
สวีท
เราจะไปนอนหมกมุ่นกันสองคน
<laughs> เว้ย <laughs> หมกมุ่น5 ปียังหมกมุ่นบ่พอบ่ ยังหมกมุ่นไม่พอเอ้า
ครับเดี๋ยวบ่าวพีก็ ช่วย แม่กับสาวเจนก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ให้บ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายฝันดีนะคะสวัสดีค่ะฝันดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ